3 เหตุผลที่ประกันมรดกแผน 1 ล้านบาทขายดีนะครับ วันนี้อ้วนจะมาย่อยให้ฟัง 3 เหตุผลว่าทำไม ลูกค้าทั่วไทยถึงชอบแผนประกันมรดก 1 ล้านบาทนะครับ ข้อที่ 1 เลยครับ มันให้ความคุ้มครองสูงนะครับ แต่เบี้ยต่ำมากนะครับทำให้คนไทยนะครับ เข้าถึงแบบประกันมรดก 1 ล้านบาทนี้ได้ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างคุณลูกค้าเพศหญิงนะครับ อายุ 30 ปี ค่าเบี้ยประกันแค่ 5,360 บาทเองนะครับ ถ้าเป็นเพศชายก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะ ถ้าแรงอายุ 30 นะครับ แต่ถ้าท่านอยู่ในแรงอายุ 40 นะครับ บวกลบ ค่าเบี้ยประกันจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท บวกลบนะครับ ดีไหม ไม่แพงนะครับ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ถ้าวันนี้ท่านจะซื้อประกันชีวิตที่คุ้มครอง 1 ล้านบาทเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องจ่ายเบี้ยประมาณ 20,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาทนะ คุ้มครองการจากไปของเรา 1 ล้านบาทเนี่ยครับ จ่ายประมาณ 20,000 30,000 40,000 แล้วแต่เรทอายุ แต่ประกันเล่มนี้ท่านซื้อได้นะครับ เริ่มความคุ้มครอง 1 ล้านบาทได้นะครับ ด้วยเบี้ยประกันแค่ถ้า 30 ก็แค่ 5,000 6,000 บวกลบนะครับ ถ้าอายุ 40 นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ 11,000 นะครับ หรือว่า 9,000 บวกลบอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือความคุ้มครองสูงนะครับ แต่ว่าเบี้ยต่ำนะครับ เหตุผลข้อที่ 2 ครับ ต่อสัญญาได้ยาวนะครับ อันนี้คือข้อที่ 2 นะ ต่อสัญญาได้ยาวนะครับ จะมีลูกค้าบางท่านนะครับ เคยซื้อประกันก็เลยเอาแบบประกันตัวหนึ่งมาให้อ้วนนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยของพี่จะจ่ายเท่านี้พี่ได้ 1 ล้านเท่าอ้วนเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ถูกกว่ากันไปประมาณสักหลักร้อยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าอ๋อใช่ครับ แบบนี้ให้ความคุ้มครองสูงนะครับ มันมีอยู่จริงนะครับ มันคือแบบประกันชั่วระยะเวลานะครับคำว่าชั่วระยะเวลาหมายความว่ามันจำกัดนะครับ ความคุ้มครองไว้สั้นๆที่ 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี สัญญานั้นมันจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับ แล้วแต่ท่านเลือกนะครับ เบี้ยต่ำเท่ากันนะครับ มันถูกออกแบบมาให้ทุนประกันสูงนะครับ คุ้มครองการเสียชีวิตอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าทุนประกันสูงนะครับ ก็คืออาจจะซื้อ 1 ล้านเบี้ยแค่ 4-5 พันเหมือนกันนะครับ หรือว่า ใกล้เคียงหมื่นเหมือนกันนะครับ ได้ 1 ล้านบาทนะครับ ตามแต่เรทและอายุนะครับ แต่ข้อเสียคือหากท่านป่วยในระยะเวลาสมมุติซื้อ 5 ปีแล้วป่วยปีที่ 3 นะครับ พอมันครบปีที่ 5 ปีที่ 6 ท่านอยากจะมีความคุ้มครองต่อ ท่านซื้อที่ไหนต่อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะระหว่างทางท่านอาจจะมีการผ่าตัดใหญ่นะครับ ทุพพลภาพไปแล้วนะครับ หรือว่าเกิดการเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรงไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับสำหรับกรมธรรม์ใหม่ แต่กรมธรรม์แผนประกันมรดกที่อ้วนกำลังคุยอยู่เนี้ยของอ้วนเนี่ยครับที่อ้วนขายอยู่เนี้ยนะครับที่อ้วนกำลังนำเสนออยู่เนี่ย นะครับ มันต่อสัญญาได้ยาวในขณะที่ท่านทำวันนี้ท่านไม่ป่วยใช่ไหมท่านก็ต่อสัญญาไปได้เรื่อยๆระหว่างทางท่านป่วยมันก็ยังคุ้มครองให้ท่านจนครบสัญญาอยู่ดีนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับของการต่อสัญญาแบบยาวและนี่คือเหตุผลข้อที่2ที่สามารถที่บอกว่าที่อ้วนบอกว่า มันต่อความคุ้มครองได้นานนะครับและก็ยาวนะครับอันนี้คือข้อดีเลยนะครับเป็นแบบตลอดชีพนะครับเหตุผลข้อที่3ครับผม เหตุผลข้อที่3เนี่ยมันไม่ได้คุ้มครองแค่กรณีเสียชีวิตแผนมรดกนี้ไม่ได้คุ้มครองแค่กรณีเสียชีวิตนะครับท่านจะทำไว้เพื่อส่งต่ออย่างเดียวแผนนี้ก็ตอบโจทย์แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์แค่นั้นนะครับมันตอบโจทย์ในเรื่องของหากตรวจพบตรวจเจอเป็นโรคร้ายแรงนะครับโรคร้ายแรงมีกลุ่มโรคอะไรบ้างล่ะนะครับก็จะมี กลุ่มโรคมะเร็งครับนะครับให้ความคุ้มครองตั้งแต่ระยะไม่ลุกลามเลยนะครับกลุ่มโรคหัวใจครับ กลุ่มระบบประสาทและสมองครับ กลุ่มอวัยวะสำคัญต่างๆเช่นสายตานะครับหูนะครับ การสูญเสียการได้ยินได้ฟังถาวรอะไรแบบนี้ครับหรือเป็นใบ้อะไรพวกนี้ครับประมาณนี้นะครับหรือเสียแขนเสียขาอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญนะครับก็ให้ความคุ้มครองด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุพพลภาพก็ยังคุ้มครองเห็นไหม ประกันเล่มนี้คุ้มครองเยอะกว่าและเยอะมากนะครับในขณะที่จ่ายเบี้ยต่ำนะครับย้ำให้ฟังอีกนะครับชัดๆนะครับ3เหตุผลที่ขายดีและ3เหตุผลที่ท่านสมควรทำนะครับ คุ้มครองสูงเบี้ยต่ำนะครับ2นะครับต่อความคุ้มครองได้ยาวนะครับ3นะครับไม่ได้คุ้มครองให้การเสียชีวิตแต่คุ้มครองโรคร้ายแรงคุ้มครองทุพพลภาพให้ท่านด้วยนะครับและนี่คือ3เหตุผลดีๆนะครับที่อ้วนเอามาให้ท่านวินิจพิจารณานะครับ แนะนำให้ซื้อติดไว้ทุกครัวเรือนนะครับเพราะเบี้ยไม่ได้สูงนะครับความคุ้มครองสูงมากนะครับสามีซื้อให้ภรรยานะครับมอบประโยชน์ไว้ภรรยานะครับซื้อให้สามีมอบประโยชน์ไว้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับกรมธรรม์แห่งความรักสำหรับคลิปนี้อ้วนฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ